The world starts moving tonight, would you be there? I've been downtown driving through lights, girl, do you care? And your words been taking my life, it isn't fair. It isn't fair now, tell me.
สวัสดีครับทุกคน อ่าฮะ ได้ยินเสียงผมเปล่า ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ในเกม เกมอะไรวะ ไม่รู้จัก พูดเล่นครับ ในเกมไมน์คราฟก็มาอยู่กับตัวละครสุดเท่ของเรา แล้วก็ดาบเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว นี่ ก็จะใส่ท่าอะไร ท่ามันก็จะมีท่าเออเออทั้งนั้นนะครับทุกคน ก็นี่คือท่า ท่าอะไรอะ ก็มีแอดออนพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับทุกคน ก็มันค่อนข้างจะดีเลยนะครับ เป็นที่โล่นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมแก้เฉยๆครับ ยังไม่แจก เข้าใจนะ ยังไม่แจก เสียงไวกว่าภาพ เยดโด ยังไม่แจก เสียงรบกวนเยอะจังวะ พัดลมก็มี ก็นะ ก็ที่มีเสียงรบกวนเยอะก็มีหลายท่าเลยนะครับ ก็โดนมอนสเตอร์ก็แตกนะครับ มีสองอย่างดูด้วยกันนะ ไอที่เว้นวรรคก็ไม่รู้อะไรเหมือนกัน ก็ใส่ดาบนี้เลยนะครับ ก็ท่าอะไรวะ ก็มีหลายท่านะครับ ก็ไปลองใส่กันดูได้ นี่ครับเกมไมน์คราฟนะครับ ไม่ใช่เกมไหน แอดออนนี้เดี๋ยวผมแจกนะครับ สอนลงด้วยนะครับ นี่ก็คือมาแนะนำเล่นๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็บายบาย